สวัสดีนะคะ นี่เป็นคลิป Random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้สมหวังกับคนคนนี้ ที่เขาเนี่ยจริงจังกับเราแค่คนเดียว ซึ่ง คนคนนี้เป็นคนที่เขาบอกกับเราตรงๆเลยนะว่าเขาจริงจังกับเราตั้งแต่แรกแบบคุยคนเดียวมีลักษณะดังต่อไปนี้เนาะแล้วก็คนที่เกิดราศีโอ้โห เป็นชาวราศีแบบธาตุดินมากๆโอเค คนที่เกิดราศี พิจิก กุมกันนะแล้วก็เมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็คนที่เกิด วันที่ลงท้ายด้วยเลข0เลข3เลข4เลข9เลข8เลข7เลข6นะ ทีเนี้ยคนคนนี้เขาค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่แรกเนาะว่าแบบเขาคุยกับเราแค่คนเดียวซึ่งบุคลิกของเขาอะเป็นคนที่โฟกัสกับงานเยอะมากแทบจะไม่ได้ที่จะแบบไปคิดถึงเรื่องอื่นเลย คือเอาง่ายๆเขาเป็นคนที่ทุ่มเทอะไรก็ทุ่มเทกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ไม่ได้คิดที่จะนอกใจหรืออะไรก็ตามแล้วก็ไม่ได้เป็นพวกที่หว่านเสน่ห์บริหารเสน่ห์อยู่แล้วนะนั่นแหละทีเนี้ยแล้วเขาคนเนี้ย เขาจริงจังกับเราขนาดเนี้ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมีอะไรที่แบบจะช่วยให้เขาอะแบบช่วยให้เขาสามารถที่จะคอมมิตได้เร็วกว่านี้ทั้งที่เขาก็บอกว่าเขาคุยกับเราแค่คนเดียวนะแล้วมันจะชัดเจนไปได้มากกว่านี้ขนาดไหน นั่นแหละเดี๋ยว นี่ แม่หมอแนะนำเป็นสิ่งนี้ คือจะบอกว่ากำไลเนี้ยจะช่วยให้ทุกคนน่ะที่ฟังคลิปนี้อยู่นะที่ฟังคลิปเนี้ยอยู่ ช่วยให้เขาเนี่ย พูดเอ่ยปากออกมาสักทีว่าแบบ คือนอกจากการเอ่ยปากคือการที่เขาขอเราสักทีอะว่าเราตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นน่ะที่พูดคุยกันเนาะเขาค่อนข้างที่จะแบบบอกเราชัดเจนว่าเราคุยกับเธอแค่คนเดียวนะไม่ได้คุยกับใครแล้วก็ไพ่สองถ้วยขึ้นเนี่ยค่อนข้างชัดมากว่าเขาชอบเรารู้สึกดีกับเรามากๆเพียงแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องโฟกัสซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนถ้าเรียนก็เรียนในคณะที่แบบมันต้อง ให้เวลากันในการอ่านหนังสือเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วกลายเป็นว่าเขาอะเลยแบบอาจจะยังไม่ได้มองคุณเป็น priority หลักทีเนี้ยไพ่ก็เลยแบบบอกว่าเอ้ยคุณต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เอาไปมูนะเพื่อที่จะช่วยให้สามารถที่จะทำให้เขาอะมองเห็นว่าเราเป็น priority หลักหรือว่าอะเราไม่ต้องเป็นอันดับหนึ่งของเขาก็ได้แบบในเรื่องความสำคัญในชีวิตเพียงแต่ว่าอาจจะต้องให้เขาอะแบบเลือกตัดสินใจว่าเอ้ยเขาอะควรจะต้องแบบแสดงความชัดเจนอะไรที่มันมากกว่านี้นอกจากการที่แค่พูดว่าเอ้ยเราชัดเจนกับเธอคนเดียวนะคุยกับเธอแค่คนเดียวซึ่งเขากับคุยกับเราแค่คนเดียวจริงๆนะคะนี่อันนี้แนะนำได้เลยอยู่ที่ตะกร้านะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่สิ่งเนี้ยเวลาที่แบบไปเดทไปเจอกันหรือแบบแม้กระทั่งตอนที่เราไม่ได้อยู่กับเขาก็ได้แล้วแบบวิดีโอคอลคุยกันพูดคุยกันเนี่ยดูนะ พลังงานทุกอย่างอ่ะเขาจะมาโฟกัสที่เราซึ่งแบบถามว่าดีไหมดีจริงๆคนคนนี้เป็นคนที่ขี้อ้อนมากๆถ้าเกิดว่าเขาอ่ะ แบบ ยอมแบบปลดปล่อยความเป็นตัวเองอะแม้ว่าเขาจะดูแบบมีความขรึมนิ่งๆแต่สุดท้ายอะเขามีความแบบ ขี้อ้อนนะแบบ อยากพูดคุยแบบอยากอ้อนน่ารักน่ารักอะนั่นแหละ ประมาณนั้น แล้วซึ่งเขาอะมีความลังเลใจว่าเขาทำสิ่งนี้ได้จริงๆหรอ เขาไม่กล้าทำเขินอายอะเธอ นั่นแหละ ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวหรืออยากอ่านไพ่ได้แบบแม่หมอก็ทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ